อะไรเนี่ย
อีหลาคำแพง คาเฟ่นาอีหลาคำแพง นี่ป้ายเช็คอิน ที่นี่อีหลาคำแพง at ศรีสะเกษ โอ้ศรีสะเกษเรามีวิวดีๆแบบนี้ด้วยนะ
เพราะอันนี้อะไรเนี่ย
เป็น ตู้โทรศัพท์ยุคเก่าครับ
เปิดเข้าไปได้ไหม
ไม่เอาไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
ทำไม
ไม่เอาไม่เข้า ไม่ทำไมหรอกก็ไม่ให้เข้าเฉยๆนี่แหละครับ ไม่ต้องเข้าไปหรอก
มันเอาไว้ใส่โทรศัพท์ใช่ไหม
มันเป็นตู้โทรศัพท์ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ อาหารก็ลองกินดูแล้วครับ อร่อย
มีจักรยานบนน้ำด้วยพ่อ
ครับ ข้างบนนี่สไตล์ก็จะเหมือนกับอเมซอนเลยนะ
อันนี้จะเป็นที่นั่งนะครับทุกคน
เหมือนอเมซอนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งโอ้โหลมเย็นวิวดีมาก
นั่งได้ วิวดีครับทุกคน
วิวดีมาก
ไม่เคยมาเที่ยวตรงนี้เลยครับเที่ยวแล้ว
เอาจริงๆนะถ้าเกิดคะแนนเต็ม10นี่ ให้
ขอคะแนนเต็ม
9.5 เลยนะ ให้ 9.5 เลยคะแนนเต็ม10อีก 0.5 นี่ก็คือ สายฟ้าระวังตก มันตรงที่พักมันน่าจะมีรั้วให้เราเผื่อครอบครัวว่าครอบครัวเขามีเด็กมีอะไรมาเงี้ยเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนคนเนี้ย สายฟ้า เนี่ยเหมือนเด็กเนาะเด็กก็คือเด็กเนี่ย บางทีเราบอกว่าให้ระวังระวังมันก็ไม่ได้นะ มันก็ต้องวิ่งไปนู่นไปนี่มันตกได้ง่ายๆเลย ถ้ามีรั้วเตี้ยๆสักหน่อยเนี่ยอย่างนั้นก็กันได้ในระดับหนึ่งไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็
ถ้ามีรั้วแบบเหล็กนี่ บอกให้
ได้ในระดับหนึ่ง
ไปดูอีกที่หนึ่งน้ำแดงเอาวางไว้ที่
ติแค่ที่เดียวก็คือ รั้วที่เหลือ
ตรงนี้ยืนได้นะพ่อตรงนั้นอ่ะ
ผ่านหมด ไม่เอาหรอกยืนได้ก็ไม่ไปหรอก
ขอขึ้นบนนี้หน่อยพ่อ
ไม่ไปไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเดี๋ยวมันจะตกไปนู่นน่ะ
ตกบึ้มเลยนะ
จับมาจับมือ
อ้าวแล้วน้ำแดงแล้ว
แล้วเอาวางไว้ไหนล่ะ
นู่น อันนี้นั่ง
เดินไปเดินไปเดินไป
ฟังนะอันนี้นั่งไม่
อย่าวิ่งเดินไป
อันนั้นนั่งไม่ได้นะว่าเพราะว่ามันจะขึ้น
อย่ามัวแต่คุยเดินไปเดินดูถนนเดินดูทางด้วย
ไปก่อนเลยพ่อ
นะ ถ้าเด็กประมาณนี้ก็ กำลังดื้อเลย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ นี่แหละหน้าที่เราก็ต้องคอยดู เนี่ยเดินก็ไม่ค่อยจะดูเท่าไหร่นะเห็นไหมจะเซตกน้ำไปแล้ว
อะไรเดี๋ยวพ่อ
เป็นที่ให้นั่งเล่นครับ
เดี๋ยวอยากนั่ง
ไม่กล้านั่งกลัวมันร่วง
มันไม่รู้มัน
ดูทางดูทาง มันก็ไม่ลึกหรอกแต่ว่าก็ ไม่ตกมันก็ดีกว่า
มีลิงนะครับ ทุกคน
ถ้าเกิดมันมีรั้ว ถ้าเกิดมีรั้วเนี่ย ไม่ต้องทำสูงหรอก ก็ทำให้มันแบบว่าพอให้มันแบบกันได้นะ ที่เขาไม่ทำรั้วก็น่าจะเพราะว่ามันอาจจะบังวิวทิวทัศน์นะ ไม่มีรั้วเนี่ยมันก็จะสวยกว่า
นี่ไงพ่อ
แต่ว่ามีมันก็จะดีสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆเหมือนครอบครัวของผมเนี่ยมีลิงมาด้วยเนี่ย
ลิงบ้าเลยต้องคน
เวลาเดินก็ไม่ค่อยจะดูนะอย่างน้อยๆก็ชนรั้ว
รั้วครับ
ไปมันก็จะ
รั้วผมไม่เกี่ยวนะครับ
กันไม่ให้ตก ติดถนนนะตรงนั้นจะเป็นถนน ตรงนั้นก็จะเป็นถนน อันนั้นเป็นทางเข้ามา พื้นที่จอดรถก็มี โอเคเลย ถ้าคะแนนเต็ม10ให้ 9.5 เลยนะ ส่วนตัวเนี่ยชอบมากนี่บรรยากาศ ที่พักของเรา มีทั้งหมด1 2 3 4รวมโดม หลังสุดท้ายนู่นด้วย ของเราจะอยู่หลังแรก ดีครับบรรยากาศดีมาก
พ่อครับ พ่อ
ครับ
ในพื้นดินที่ลึกที่สุด พ่อครับในพื้นดินที่ ลึกที่สุดในโลกมันมีดิน